สวัสดีครับ อาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PMI Academy Pro นะครับของอาจารย์ A นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมากนะครับในการบริหารโครงการนะครับ นั่นก็คือ task ที่สองนะครับในโดเมนที่ หนึ่งเขาเรียกว่า people นะ เราก็ต้องเก่งในเรื่องคนนะครับ ใน task ที่ สอง ก็จะเป็นการ lead a team หรือการนำทีมนั่นเองนะครับ เราก็จะพูดถึงว่าเฮ้ยแนวทางในการที่ Project Manager จะนำทีมนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะมีการยกตัวอย่างสถานการณ์จริงนะครับที่ผู้จัดการโครงการหรือ พี เอ็ม ใช้ในการนำทีมเพื่อให้ประสบความสำเร็จ โดยแนวทางในการนำทีมนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเขาเรียกในเรื่องของการกำหนดวิสัยทัศน์และพันธกิจที่ชัดเจนนะครับก็คือ set a clear vision and mission นะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า พี เอ็ม เนี่ยนะครับต้องเรียกประชุมทีมงานนะครับเพื่อกำหนดวิสัยทัศน์แล้วก็ mission นะครับหรือพันธกิจของโครงการนะครับในการสร้างจะเป็นการสร้างโรงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ พี เอ็ม ต้องเน้นย้ำถึงเป้าหมายนะครับในระยะยาวและ value หรือคุณค่าที่ต้องการสร้างให้กับลูกค้าว่าโปรเจกต์เนี่ยมันมีคุณค่ากับลูกค้ายังไง ทีมงานทุกคนก็จะได้รับการมีส่วนร่วมในการกำหนด mission ซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีแรงจูงใจและเข้าใจเป้าหมายร่วมกัน อันนี้คือการ lead ทีมนะครับส่วนถัดไปนะครับเขาเรียกว่า support นะครับ diversity and inclusion เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการสนับสนุนความหลากหลาย และการมีส่วนร่วม ซึ่งจริงๆแหละเวลาเราทำงานจริงๆนะครับกับทีมงานเนี่ยเขามีความหลากหลายฮะอาจจะเป็นโปรเจกต์ international นะครับมีหลายเชื้อชาติ ดังนั้นเนี่ยความหลากหลายทางด้านพฤติกรรม และวิธีคิดเนี่ย พี เอ็ม ก็ต้องมีการจัดให้มีการอบรมนะครับเพื่อส่งเสริมการเข้าใจ และการยอมรับความแตกต่างของเพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับทำให้ทีมงานเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับการ lead ในทีมนะครับของ พี เอ็ม นอกจากนั้นนะครับเราก็จะต้องมีการให้คุณค่ากับการเป็นผู้นำแบบรับใช้นะครับเขาเรียกว่า value ของ servant leader servant ก็แบบรับใช้นั่นเองนะครับซึ่งตัว พี เอ็ม เองเนี่ยต้องพยายามแสดงถึงการเป็นผู้นำที่รับใช้ลูกทีมนะครับก็อาจจะต้องมีการเปิดโอกาสให้ทีมงานทุกคนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับพร้อมทั้ง support หรือสนับสนุนช่วยเหลือทีมงานในทุกๆด้านนะครับก็จะทำให้ทีมงานรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยมีคุณค่าและเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะครับเห็นไหมครับ Lead a team เนี่ยทำเยอะมากเลย นอกจากนั้นนะครับเราก็ต้องมีการพิจารณาว่าเฮ้ยเราจะใช้ leader style แบบไหนที่เหมาะสมนะฮะเขาเรียกว่าการกำหนดสไตล์การนำทีมที่เหมาะสมนะครับในตัวอย่างสถานการณ์จริงนะครับ พี เอ็ม ก็อาจจะต้องเลือกสไตล์การ lead ทีม บางทีอาจจะเชิงแบบสร้างสรรค์ หรือไม่ก็ collaboration การร่วมไม้ร่วมมือเห็นไหมมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับยกตัวอย่างเช่นในการทำโครงการแบบ software development เนี่ย พี เอ็ม ก็เชื่อว่าการทำงานเป็นทีม และการมีส่วนร่วมทุกคนเนี่ยจะช่วยให้โครงการประสบความสำเร็จได้มากขึ้น ก็อาจจะใช้ Agile เนาะ Daily Stand Up อะไรประมาณนั้นก็เลือกใช้ให้เหมาะสม นอกจากนั้นนะ พี เอ็ม เนี่ยต้องพยายามที่จะสร้างแรงบันดาลใจ การกระตุ้นทีมงานนะครับ inspire motivate แล้วก็พยายาม influence team member แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการหรือ stakeholder เนี่ยนะครับให้มีแรงบันดาลใจเพื่อที่จะทำงานต่อไปได้ในอนาคตนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นนะครับก็คือว่า พี เอ็ม เนี่ยก็อาจจะต้องมีการใช้การประชุมประจำสัปดาห์นะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานนะครับโดยการแชร์เรื่องราวอะไรที่เราสำเร็จนะครับอะไรที่เป็นลักษณะของ challenge หรือความท้าทายที่ทีมงานต้องเผชิญเนาะแล้วก็ต้องเผชิญไปด้วยกันนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องให้รางวัลนะครับแล้วก็มีการ recognize หรือการยอมรับเพื่อกระตุ้นทีมงานให้มีแรงจูงใจในการทำงานต่อไปนะครับใกล้แล้วนะครับ lead ทีมก็ต้องมีการอะไรต้องมีการ analyze ทีมหรือการวิเคราะห์ว่าทีมเนี่ยอิทธิพลของทีม และก็มีผู้ส่วนได้ส่วนเสียเป็นยังไงบ้างนะครับเราต้องรู้ว่า stakeholder คนไหนมีอิทธิพลยังไงบ้าง เราก็จะได้ lead ทีมต่อไปนะครับซึ่ง พี เอ็ม อ่ะต้องมีการวิเคราะห์ว่าอิทธิพลของทีม แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างละเอียดเพื่อทำความเข้าใจว่าความคิดเห็นของใคร การตัดสินใจของพวกเขาเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อโครงการอย่างไรบ้างนะครับจากนั้นก็นำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ในการวางแผนและการตัดสินใจ สุดท้ายนะครับ พี เอ็ม ก็แยกแยะว่าทางเลือกในการนำทีมเป็นยังไงบ้าง เขาเรียกว่า distinguish variance option นะ มีหลายทางเลือกเพื่อที่จะนำทีมที่มีความหลากหลาย stakeholder หรือผู้มีได้ส่วนเสียในโครงการที่มีความหลากหลายนะต้องแยกแยะให้ออกนะครับ ดังนั้น พี เอ็ม เนี่ยต้องใช้วิธีการต่างๆ ในการ lead ทีม เช่น บางทีอาจจะ lead ด้วยการให้คำปรึกษา บางทีอาจจะของการสอนงานหรือ mentor หรือการ coordination นะการประสานงานเพื่อให้เหมาะสมกับสมาชิกทีมแต่ละคนนะครับ แล้วก็ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแบบไหนก็ตามเนี่ยเราก็ต้อง lead ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็บางครั้งการทำงานร่วมกัน ก็พยายามที่จะให้ไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพเนี่ย lead ทีมค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็อาจารย์ก็จะให้ไอเดียแล้วนะครับ ว่าเวลาเราจะ lead ทีมในฐานะที่เป็น Project Manager ยังไงบ้างอ่าสุดท้ายนี้นะครับ อาจารย์จะสรุปอีกทีหนึ่งคือการ lead ทีมหรือการนำทีมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน สนับสนุนของความหลากหลาย ยึดหลักการเป็นผู้นำแบบ servant leader รับใช้เนาะและเลือกใช้สไตล์ในการนำทีมที่เหมาะสม เราสามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งและประสบความสำเร็จได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับนำแนวทางเหล่านี้นะครับไปใช้ในทีมของพวกคุณนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆต่อไปนะครับ วันนี้อาจารย์ A PMI Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ